กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Voice of the Day นะคะ ช่วงนี้เรายังอยู่กับดรขวัญผู้ซึ่งทำงานด้านออทิสติกให้กับเด็กๆมากว่า 10 ปีแล้วนะคะ ช่วงนี้มาทำความรู้จักก่อนดีกว่าว่าออทิสติกที่ทุกคนได้ยินมาแล้วก็หลายๆคนก็จะนึกภาพว่าเป็นเด็กที่ไม่ปกติ เป็นเด็กที่เดี๋ยวนี้เขาจะใช้คำว่าเด็กพิเศษที่ไม่เหมือนคนอื่น จริงๆแล้วคำว่าพิเศษเนี่ยเขาต่างกับเด็กปกติยังไงคะพี่ขวัญ
ใช่คำว่าพิเศษเนี่ยนะคะจริงๆพี่ขวัญคิดว่าเขาเอามาจาก Kids with Special Needs อะค่ะของภาษาอังกฤษก็คือเด็กที่มีความต้องการพิเศษจริงๆก็คือเด็กทุกคนพิเศษเหมือนกันแต่แค่เขาต้องการความช่วยเหลือนิดนึง
ค่ะ อืม พิเศษมากกว่า ค่ะ ยังไงอะคะอย่างเช่นเราจะรู้ได้ยังไงว่าเด็กคนไหนถ้าเกิดมาเทียบกันเงี้ยคนไหนเป็นออทิสติกอาการที่มันจะบ่งชี้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็อาการหลักๆของออทิซึมนะคะก็จะเป็นการสื่อสารคือเขาจะมีความจำกัดด้านการสื่อสารการพูดการใช้ภาษา
อืม
อย่างที่สองคือการเข้าสังคมก็คือ
ค่ะ
อาจจะไม่สบตาเวลาพูดด้วยหรือว่าอาจจะเวลามีเพื่อนเป็นกลุ่มเขาก็จะไปอยู่ของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อย่างงี้คุณพ่อคุณแม่จะสังเกตลูกที่บ้านตัวเองได้ยังไงคืออาการมันน่าจะเริ่มออกสักประมาณอายุเท่าไรมันมีเกณฑ์ของมันไหมคะ
ก็คือ น่าจะประมาณ8เดือนเนี่ยนะคะจะเริ่มเห็นอาการนิดๆหน่อยๆแต่ว่า16เดือนเนี่ยเป็นวัยที่
อืม
เราสามารถวินิจฉัยได้ทางการแพทย์
อืม 16เดือนก็ประมาณขวบนิดๆขวบ4 เดือนค่ะอาการที่บอกนี่ก็คือจะไม่สบตาไม่สุงสิงกับใคร
ขวบกับอีก 4 เดือนนะคะ ค่ะ
ค่ะถ้าเป็นอาการที่คุณพ่อคุณแม่เจอตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยสามารถที่จะยัง บำบัดหรือว่ารักษาให้ลูกกลับมาเป็นเด็กปกติได้ไหมคะ
ก็คือออทิซึมเนี่ยเป็นภาวะที่รักษาหายไม่ได้นะคะในปัจจุบันแต่ว่าการบำบัดเนี่ยมันช่วยได้เยอะมากเพราะว่ายิ่ง
อืม ค่ะ
บำบัดเบื้องต้นนะคะถ้าได้รับการบำบัดตั้งแต่เด็กก็จะสามารถโตขึ้นมาแล้วอาจจะดูไม่ออกเลยว่าเป็นออทิสติกอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่ายังเป็นอยู่
แต่ว่ายังเป็นอยู่คือถ้าเกิดคนที่เข้าใจออทิซึมจริงๆที่รู้จักออทิซึมจริงๆเขาอาจจะดูออกแต่ว่า
ค่ะ ถ้าเป็นคนทั่วไปอย่างเราอาจจะดูไม่ออก
ทั่วไปเนี่ย ก็ดูไม่ออกเลยอะค่ะ
ดูยังไงคะว่าเขายังคงเป็นอยู่อย่างคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนอาจจะอยากรู้ว่าเอ๊ะลูกเราดูเหมือนจะเป็นปกติแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วยังมีอาการลักษณะไหนคะ
ส่วนใหญ่ก็คือเรื่องการเข้าสังคมเนี่ยค่ะ คือคนที่เป็นน้อยมากๆเนี่ยบางทีเขาเรียก
อืม
Asperger syndrome เนี่ยนะคะ ก็จะพูดได้คุยรู้เรื่องใช้ภาษาเก่งมากอาจจะฉลาดด้วยซ้ำแต่ว่าปัญหาเรื่องการเข้าสังคมเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ยากที่สุดเขาจะสื่อสารความรู้สึกของเขาไม่ได้แล้วเขาก็จะเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นลำบากอะค่ะ
ค่ะ อืม อื ม อืมซึ่งคนที่จะต้องทำหน้าที่บำบัดก็คือพี่ขวัญนั่นเอง พี่ขวัญมีเทคนิคในการจะบำบัดยังไงเห็นบอกว่านักบำบัดส่วนใหญ่จะใช้วิธีการเล่นมากกว่าที่เราอาจจะใช้วิธีการทางการแพทย์หรือว่าวิชาการที่เราเรียนมาใช่ไหมคะการเล่นมันช่วยยังไงได้คะพี่ขวัญ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือการเล่นจริงๆเราก็ต้องเล่นแบบมีหลักการนะคะคือ ถ้าเราเชี่ยวชาญจริงๆเนี่ยเราจะรู้ตลอดเวลาว่าเป้าหมายของเราคืออะไร goal ที่เราจะสอนเด็กคนนี้อยู่ณปัจจุบันนี้คืออะไรแต่เราต้องใช้วิธีการอย่างที่เล่าให้ฟังค่ะคือเราต้องสังเกตเขาก่อนว่าเขาชอบอะไรไม่งั้นเขาไม่ออกมาจากโลกของเขามาหาเราแน่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าไปจอยเขาในโลกของเขาก่อนไปร่วมเล่นเกมที่เขาชอบเสร็จแล้วค่อยๆหาโอกาสเติมกิจกรรมอย่างงู้นอย่างนี้เพื่อให้เขาออกมาสมมุติว่ามีเด็กคนนึงชอบวิ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
อยู่ดีก็จะวิ่งไปวิ่งมาตลอดเวลาแต่ว่าไม่มีเป้าหมาย
เอ๊ะไอ้การที่เด็กวิ่งเนี่ยมันบ่งบอกถึงอาการออทิสติกได้ด้วยเหรอคะ
บางคนนะคะคือรวมกับอย่างอื่น
อืม
คือ ออทิซึมเนี่ยมันมีหลายๆอย่างที่รวมกันแล้วก็ วิ่งเนี่ยมันไม่ใช่อาการของออทิซึมแต่มันเป็นผลที่เกิดมาจากเหมือืนเขาควบคุมระบบสัมผัสเขาไม่ได้บางทีเขาต้องวิ่งเพื่อควบคุมอะไรอย่างเงี้ยืค่ะ
อ ม อืม อ มเดี๋ยวให้พี่ขวัญยกตัวอย่างดีกว่าค่ะว่าเวลาเราจะเล่นกับเด็กๆเนี่ยเราจะเล่นยังไงโดยเฉพาะเด็กที่เป็นออทิสติกอะค่ะ
ค่ะก็คือสมมติว่าถ้าเกิดมีเด็กคนนึงใช่ไหมคะวิ่งชอบวิ่งวิ่งไปวิ่งมาเสร็จแล้วเราคือเขาวิ่งเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเราเลยเขาวิ่งสนุกของเขาหรือว่าเขาพยายามควบคุมระบบสัมผัสของเขาเนี่ยแล้วเราก็ไปวิ่งตาม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เขาก็จะเริ่มต้องวิ่งไปเรื่อยๆนะคะ
วิ่งไปเรื่อยๆคือต่างคนต่างวิ่งถูกไหมคะคือเห็นเขาวิ่งเราก็วิ่งกับเขาตีคู่กันไปอา
คือตอนแรกเขาจะไม่สนใจเราอยู่แล้วค่ะ ใช่ ค่ะก็วิ่งไปเรื่อยๆจนเขาเริ่มสนใจว่าเฮ้ยเราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วเขาก็จะเริ่มสนุกว่าเฮ้ยมันมีคนมาวิ่งตามเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเสร็จคือนี่เขาก็เริ่มออกมานิดนึงใช่ไหมคะคือเราก็ต้องหลังจากนั้นเราอาจจะเริ่มแบบจับตัวเขาไว้แล้วแบบ1 2 3เราวิ่งพร้อมกันเสร็จืแล้ว
อา ค่ะ อืม อืม อ ม
สมมุติพอเขาเข้าใจแล้วว่า1 2 3เราวิ่งได้เราก็เริ่ม1 2แล้วหยุดให้เขาเติมคำว่าซ้ำ
อืม
คือเด็กที่พูดไม่ได้เลยเนี่ยเป็นวิธีการ motivate ให้เขาอยากจะออกเสียงอยากจะพูดอะไรออกมา
อืมๆอยากจะ คือเขาใจจะพูดก็เลยจะวิ่งแล้วด้วยคือจะซ้ำสักทีจะได้วิ่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ่คะอืม
ค่ะ ใช ค่ะก็คือเราจะเริ่มสอนจากอย่างนั้นไปเรื่อยๆคือเราเอาระเบียบระบบระเบียบมาใส่ในเกมของเขาที่ไม่มีกรอบเลยคือเขาวิ่งมั่วของเขา
ค่ะ อืมไม่มีทิศทาง
เราก็ค่อยๆเริ่มใส่เข้าไปทีละนิดทีละหน่อยหาโอกาสค่อยๆสอนทีละนิดแล้วเขาก็จะเริ่มออกมาเรื่อยๆว่าเฮ้ยเกมของคนนี้มันก็สนุกนะเหมือนกับเกมที่ฉันเล่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เด็กถ้าเกิดว่ามาเป็นเด็กโตแล้วมาบำบัดเนี่ยโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นหรือว่าดีขึ้นจนกระทั่งเกือบจะเป็นปกตินี่มีไหมคะหรือว่าจำเป็นจะต้องบำบัดตั้งแต่เล็กๆอืม
ก็อาจจะน้อยกว่าโอกาสอาจจะน้อยกว่าเด็กเด็กที่เริ่มบำบัดตั้งแต่เล็กอะนะคะ
ค่ะ
โรคออทิซึมเนี่ยเป็นภาวะทางการพัฒนาการที่เขาแนะนำเลยว่ายิ่งรู้เร็วยิ่งบำบัดเร็วยิ่งดี
อืม
ค่ะ
อย่างเคสทั้งหมดที่พี่ขวัญเจอมาอันไหนที่ยากที่สุดที่รู้สึกว่าโอ้โฮกว่าจะทำเคสนี้ได้สำเร็จเนี่ยมันต้องใช้พลังกายพลังใจเยอะแยะมากมาย
ก็มีน้องคนหนึ่งอะค่ะ ชื่อเจเจเป็นฝรั่งค่ะแต่ว่าคือก็อยู่กันมาตั้งแต่เขาขวบครึ่ง
คนไทยเหรอคะ ค่ะ
ยังตัวเล็กๆยังเดินไม่ค่อยอะไรได้เลยแต่ว่าพออยู่กันมานานๆคือตั้งแต่แรกเขาจะเป็นคนที่คล้ายๆแบบที่เล่าอะค่ะคือเขาจะวิ่งตลอดเวลาแล้วก็จะอารมณ์เสียตลอดเวลาเราเข้าไปจับเขาก็จะกัด
ค่ะ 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 อืม
หรือว่าจะตีจะร้องไห้จะกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อันนี้ที่พี่ขวัญไปเยี่ยมอาทิตย์ละ3 ชั่วโมงอันนี้เปล่าคะอันเดียวกัน
ค่ะอันนี้เขาจะมาที่ศูนย์นะคะ
อ๋อมาที่ศูนย์ตอนอยู่ที่เมืองนอกถูกไหมคะ
ค่ะ ตอนอยู่ที่เมืองนอกค่ะแล้วเขาก็คือเป็นอย่างนั้นประมาณปีหนึ่งอะค่ะจนทุกคนแบบโอ๊ยจะได้อะไรนะเนี่ยค่ะเพราะว่าตอนนั้นเขาแบบเขาก็ไม่ได้พัฒนาอะไรมากเท่าไหร่อะค่ะ
ค่ะ อื้อฮือ ไม่ไหวแล้วมั้งเออ อืม ค่ะ
จน วันหนึ่งไปเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้กับเขาแล้วเขาเริ่มเฮ้ยเกมนี้มันสนุกแล้วอยู่ดีหลังจากนั้นก็คือเปลี่ยนเป็นคนละคนอะค่ะคือเป็นืเกมตลกตลกแต่คือมันจะมีสไลเดอร์อยู่ที่ศูนย์นะคะแล้วพี่ขวัญก็ไปทำเป็นนอนงีบอยู่ตรงแบบทำกรนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะลื่นลงมาชน
อ ม ค่ะ อืม ค่ะอ๋อเราก็ต้องยอมทุ่มเทตัวเองนะ
แล้วก็ทำเป็นแบบสะดุ้งตื่น ใช่ คือการทำงานอย่างเงี้ยมันจะสกปรกมากเลยแบบลงไปกลิ้งอยู่กับเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ก็คือหลังจากนั้นเขาก็จะนั่นเป็นการเป็นกิจกรรมแรกที่เขาแบบเริ่มแบบออกมาจากโลกเขาแล้วสนใจว่าเราอยู่ในโลกนี้ด้วย
อืม คือเดิมเหมือนเขาเล่นของเขาอยู่คนเดียว1ปีที่ผ่านมานี่ไม่สนใจใครใครจะเล่นจะอะไรไม่อยากยุ่งด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วพอหลังจากนั้นเขาก็เริ่มพอเรารู้แล้วว่าเขาชอบอะไรเนี่ยเราก็เข้าเจาะเข้าไปได้แล้วเขาก็เริ่มเปิดโลกของเขาให้เราเข้าไปมากขึ้นนะคะจนตอนนี้เนี่ยพูดรู้เรื่องคุณแม่เขาจะชอบส่งวิดีโอมาให้ดูว่าเขาเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็แบบขอคุกกี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อเหรอ แล้วเขาจำพี่ขวัญได้ไหมคะ
ตอนนี้ไม่รู้จำได้หรือเปล่าอะค่ะแต่ว่าก็คือ
<laughs>
เวลากลับไปก็ไปเจอเขาตลอดอะค่ะ
อืมพอเราเห็นผลแบบเนี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าเราเริ่มตั้งแต่ศูนย์เลยจริงๆอะค่ะ
รู้สึกดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เราคนเดียวที่ทำคือเด็กเขาก็พยายามด้วยอะค่ะเขาก็ต้องพยายามคุณพ่อคุณแม่เขาก็ต้องเอาไปพยายามที่บ้านเหมือนคือเรื่องของเจเจเนี่ยเหมือนดิฟส์เลยเพราะว่าที่อ่านหนังสือเกี่ยวกับดิฟส์อะค่ะเพราะว่าคือแบบเมื่อก่อนดิฟส์เขาก็เหมือนเจเจคือไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรชอบอืยู่คนเดียวนั่งอยู่ใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วันหนึ่งเขาเจอกับ
อืม ค่ะ ค่ะ อ ม
psychologist ที่ถูกใจหรือว่าเข้าใจเขามาก
เข้ากันพอดีอืม
ค่ะก็เลยออกมาโลกของคนอื่นได้
อืม ค่ะอันนี้ถ้าเกิดว่าเราเจออย่างเงี้ยปีหนึ่งกว่าที่จะเริ่มมีพัฒนาการ ถ้าถามถึงเด็กทั่วๆไปเราจะเริ่มหยุดการบำบัดเขาประมาณตอนไหนคะตอนที่ช่วงที่อาการเขาเป็นแบบไหนแล้ว
จริงๆเนี่ยก็บำบัดไปเรื่อยๆเลยนะคะแต่ว่าช่วงสุดท้ายเนี่ยพอเราเริ่มรู้สึกว่าเขาพร้อมแล้วนะเราอาจจะค่อยๆ คือสมมุติเขาเข้าโรงเรียนใช่ไหมคะเราก็อาจจะไปคุยกับอาจารย์เขาว่าเออวิธีเนี่ยอย่างงี้ๆนะสมมุติว่าไม่มีใครเข้ามาช่วย
อืม ค่ะ
ตีคู่กับเขาแล้วเนี่ยอาจารย์จะสามารถทำอย่างงี้ได้แล้วเราก็อาจจะเข้าไปอาทิตย์ละครั้ง
อื ม ค่ะ
ไปดูก่อนว่าเขา เขาอยู่ไหวหรือเปล่าอะค่ะแต่ที่สำคัญคือทักษะต่างๆที่เราสอนเขาเนี่ยบางทีเขาไม่สามารถเอาไปใช้ได้ในโลกจริงคือเราก็ต้องค่อยๆสอนเขาก่อนตอนช่วงสุดท้ายที่เราจะเริ่มปล่อยเขาแล้วอะค่ะเราต้องสอนเขาเข้าไปสอนเขาว่าเฮ้ยถ้าเกิดแบบ
อืม อืมๆค่ะ
ในโลกจริงอย่างเงี้ยเล่นกับเพื่อนอะไม่ใช่เล่นกับ
อืมๆไม่ใช่เล่นกับคนบำบัดค่ะ
ครูบำบัดอะไรอย่างเงี้ย เขาจะสามารถทำยังไงได้เพราะว่าเด็กๆแล้วก็เพื่อนๆกันเนี่ยค่ะมันไม่มีใครที่สามารถคาดเดาได้ว่าเขาจะอยู่ดีมาโกรธเราหรือว่าจะแย่งของเล่นเราหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะค่ะ
จะเจออะไรยังไงเออ ค่ะเคสไหนที่พี่ขวัญรู้สึกผูกพันด้วยมากที่สุดคือบำบัดเสร็จไปแล้วแต่ก็ยังคงรู้สึกว่านึกถึงน้องคนนี้หรือว่านึกถึงเคสนี้เป็นประจำ
จริงๆก็เกือบทุกเคสเลยนะคะ
<chuckles>
ที่เศร้าที่สุดคือ
เพราะมันยากทุกเคสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็คือเราก็เข้าไปอยู่กับครอบครัวเขาหมดเลยจริงๆมีน้องคนหนึ่งก็
อืม
ซีมากเพราะว่าคือเขาอยู่กับเขาตั้งแต่ขวบหนึ่งจน5 ขวบอะค่ะแล้วก็
ค่ะ
คือเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเลยก็เข้าไปเจอกันตลอดรู้จักกับครอบครัวพ่อแม่ปู่ย่าตายายรู้จักหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นตั้งแต่เขาพูดไม่ได้ตั้งแต่เขาไม่สามารถเล่นกับเพื่อนได้จนตอนนี้กลายเป็นหัวหน้าแก๊ง
ครอบครัวอืม ค่ะ อืม
<chuckles> ที่โรงเรียนนะคะ
คือเป็นเด็กปกติไปเลย
ค่ะคือเป็นคนหนึ่งที่จะดูไม่ออกเลยอะค่ะ
ดูเหมือนเป็นปกติ อย่างงี้น้องๆพอบำบัดเสร็จแล้วอย่างน้องคนเนี้ยเขาสามารถเข้าเรียนโรงเรียนปกติกับคนอื่นได้ไหมคะ
ได้ค่ะก็คือน้องคนนี้เนี่ยเขาไปเร็วมากก็คือไม่ต้องใช้ครูมาประกบคู่อะนะคะแต่ว่าก็ยังคือถึงเด็กหลายๆคนเนี่ยที่เขายังต้องมีครูช่วยหรือว่าบางคนที่ต้องไปเรียนห้องที่อาจจะเป็นสอนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็อยู่ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
คือมันอาจจะยากหน่อยแต่ว่าการที่ครูเข้าใจว่าออทิซึมคืออะไรโรงเรียนเข้าใจว่าออทิซึมคืออะไรมันสามารถทำให้เขาอยู่
อืม
ได้ในทุกๆที่ถึงแม้ว่าเขาจะ พูดไม่ได้เลยสักคำหรือว่า
อืม
ไม่สามารถนั่งนิ่งได้อยู่ที่โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนคงอยากจะรู้เหมือนกันว่าแล้วโรคนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงโอกาสที่มันจะเกิดกับลูกของเราเนี่ยมันต้องเป็นกรณีไหนบ้างอะคะ
ก็ออทิซึมเนี่ยเป็นโรคที่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเกิดขึ้นจากอะไรนะคะ
อ
ตอืนนี้ก็มีการวิจัยเต็มไปหมดแต่ว่าคือ
ม
ก็ไม่มีที่ไหน confirm มาว่าเฮ้ยเนี่ยคือสาเหตุที่แท้จริง
คือใครก็มีโอกาสเป็นได้ตอนนี้
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่งของออทิซึมคือ
ค่ะ
ออทิซึมเนี่ยเป็นโรคที่เขาบอกว่าไม่ discriminate คือไม่แบ่งแยกชนชั้น
ค่ะ
จะรวยจะจนจะขาวจะดำอะไรอย่างงี้เป็นได้หมดอะค่ะ
เป็นได้หมด ค่ะ แล้วความสำคัญของพ่อแม่ในการที่จะช่วยให้ลูกมีพัฒนาการดีขึ้นถ้าไม่นับนักบำบัดเนี่ยพ่อแม่สามารถช่วยทำอะไรได้บ้างคะถ้าเกิดว่า นักบำบัดช่วยไปแล้ว50%อีกครึ่งหนึ่งพ่อแม่ควรจะทำอะไรบ้างคะ
ก็คืออย่างที่บอกนะคะสังเกตอย่างแรกคือสังเกตเลยว่า ลูกเราชอบอะไรลูกเราเก่งอะไรแล้วก็คือคุณพ่อคุณแม่
อื ม
ที่ของน้องที่มีภาวะออทิซึมหลายๆคนเนี่ยจะบอกว่าเอ้ยเก่งอันนี้แล้วอย่าไปทำมาหัดทำอันที่ไม่เก่งดีกว่าแต่ว่าที่ดีอะค่ะคือควรจะ
อ๋อ เขาเก่งอะไรให้เขาทำอันนั้นอืม
เขาเก่งอะไรให้ แบบให้สนับสนุนให้เขาทำอย่างนั้นแต่ว่าก็หาประมาณอีก 40%หรือว่า 30%ของเวลาของเขาให้มาลองทำอย่างอื่นด้วยเพราะว่าการที่เราได้ทำอะไรที่เราเก่งเนี่ยเราจะมีเหมือนความภูมิใจในตัวเองเราจะรู้ว่าเราเฮ้ยเราก็ไม่ใช่คนด้อยกว่าคนอื่นแทนที่จะไปทำสมมุติขวัญไม่เก่งเลขไปนั่งทำเลขตลอดเวลา
ค่ะ อืม อืมๆๆค่ะ ให้ไปนั่งทำอยู่นั่นแหละ
ก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราโง่อะเราแบบไม่เหมือนคนอื่นเขาคนอื่นเขาทำได้เราทำไม่ได้
อืมค่ะคุณผู้ชมเห็นประสบการณ์ของดรขวัญแล้วเนี่ยต้องทึ่งเลยนะคะว่าผู้หญิงคนนี้ที่ดูเด็กมากๆแบบนี้เนี่ยนะคะแต่ว่ามีประสบการณ์ในการช่วยเหลือน้องๆที่เป็นออทิสติกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันค่ะว่าสิ่งที่ดรขวัญทำให้กับเด็กไทยแล้วก็สิ่งที่กำลังจะทำในอนาคตจะมีอะไรบ้างนะคะสักครู่ค่ะ
ค่ะ เพื่อนชอบถามว่าออทิซึมคืออะไร แล้วก็อธิบายไปก็ไม่มีใครสนใจ
อืม ไม่เข้าใจอยู่ดีค่ะ
คือไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็ไม่สนใจคือทุกคนจะถามว่าออทิซึมคือดาวน์ซินโดรมใช่ไหมหรือว่าออทิซึมคือปัญญาอ่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื มๆๆ